ที่เรียนอยู่ปีหนึ่ง มหาลัยที่เธอเรียนอยู่นี้ มันจะอยู่แถวๆกับลาดพร้าวกรุงเทพมหานครนี้เอง เมื่อเป็นเด็กใหม่ปีหนึ่ง มันก็เป็นธรรมดา ที่จะได้พักอยู่หอใน พ่อแม่ไม่อนุญาตให้ออกไปพักหอนอกได้ ยังเป็นเด็กใหม่อะไรแบบนั้น อยู่หอในมันดีที่สุดแล้ว ทิพย์ไม่ได้อะไรมากมายหรอกครับ เธอก็มีรูมเมทที่พักอยู่ด้วยกันอีกตั้งสามคน ซึ่งห้องที่เธอได้พักอยู่นั้น มันเป็นห้องเตียงคู่ ซึ่งทั้งสองเตียงมันจะเป็นเตียงสองชั้น เธอได้นอนอยู่ชั้นสองครับ เพราะเพื่อนไม่อยากขึ้นไปนอนชั้นบน กลัวว่าตัวเองจะนอนดิ้นจนตกจากเตียง สูงขนาดนี้คงจะมีปัญหาแน่ ทิพย์ก็เลยได้เป็นคนที่ต้องขึ้นไปนอนบนเตียงชั้นสอง คืนแรกนั้นมันก็ไม่ได้มีอะไร เธอนอนหลับสบายจนถึงเช้า แต่พอได้ตื่นเช้าขึ้นมา เพื่อนที่นอนอยู่เตียงชั้นล่างก็ได้พูดขึ้นมานะว่า ฉันนอนไม่หลับเลย มันเหมือนกับมีใครบางคนมาคอยกวนอยู่ตลอด เดี๋ยวก็มีมือมาสะกิดที่ขา เดี๋ยวก็มีมือมาสะกิดที่เส้นผม แต่พอได้ตัดสินใจลืมตาขึ้นมาดู กลับได้เห็นเป็นเงาดำๆคล้ายกับผู้หญิง เดินทะลุกำแพงไปเลย ห้องนี้มันต้องมีอะไรบางอย่างแน่นอน เมื่อเพื่อนได้พูดขึ้นมาแบบนี้ มันก็ทำเอาเธอตกอกตกใจเป็นอย่างมากครับ ที่เป็นคนที่ค่อนข้างจะกลัวผีเป็นอย่างมาก ส่วนเพื่อนอีกสองคน ก็มีท่าทางดูตกอกตกใจไม่ใช่น้อยเหมือนกัน กลัวว่าจะถูกรบกวนจากสิ่งที่มองไม่เห็น เดี๋ยวจะไม่สามารถนอนอยู่ในห้องนี้ได้อีกต่อไป คืนไม่ทำอะไร วันนั้น ทิพย์แทบจะเรียนไม่รู้เรื่องเลยนะครับ เพราะมัวแต่คิดถึงเรื่องที่เพื่อนได้เห็น เธอก็แต่คิดนะว่าจะทำยังไงดี ถ้าคืนนี้มันเป็นคิวของเธอที่ได้เจอได้เห็นล่ะจะเป็นยังไง วันนั้นหลังจากเลิกเรียนแล้ว เพื่อนๆจึงได้ชวนไปหาของดีที่วัด ซึ่งมันจะมีวัดอยู่ใกล้ๆแถวนั้น เพื่อมาป้องกันตัว ป้องกันสิ่งที่มองไม่เห็นในห้องห้องนี้ อย่างน้อยๆก็จะได้รู้สึกอุ่นใจขึ้นมาบ้าง ซึ่งหลวงตาที่วัดนั้น ท่านก็เมตตาให้เหรียญพระมาคนละองค์ มันก็ทำเอาทั้งสี่สาว รู้สึกอุ่นใจขึ้นมามาก ทิพย์ก็เลยได้เอาสร้อยพระนั้นไปห้อยเอาไว้บนหัวเตียงนอนของตัวเอง ส่วนเพื่อนทั้งสามคนก็เอาสร้อยพระไปห้อยไว้บนหัวเตียงนอนของตัวเองเหมือนกัน จะได้ไล่ภูตผีวิญญาณไม่ให้มารบกวนได้ ซึ่งหลังจากนั้นมา มันก็ไม่ได้มีใครได้เจอได้เห็นอะไรแปลกๆอีกเลยครับ ทั้งสี่สาว ก็พากันใช้ชีวิตไปตามปกติในห้องพักห้องนี้ไม่ได้มีอะไร แม้เพื่อนคนอื่นๆจะพากันเข้ามาถามนะว่า ได้เจอได้เห็นอะไรในห้องนั้นหรือเปล่า ทิพย์ก็เลยได้พูดถามไปเนี่ยว่า ทำไมถึงได้รู้ว่าห้องนั้นมันมีอะไร เล่าให้ฟังหน่อยสิ เพื่อนคนนั้นก็เลยได้เล่าอะไรบางอย่างให้เธอได้ฟังนะว่า ห้องที่พวกเธอได้พากันพักอาศัยอยู่นี้ มันเป็นห้องที่เคยได้มีนักศึกษาคนหนึ่งเสียชีวิต เธออกหัก แฟนไปมีผู้หญิงคนใหม่ แถมตัวเองยังมาตั้งท้อง พอผู้ชายไม่รับผิดชอบไม่รู้จะทำยังไง สุดท้ายก็เลยได้ตัดสินใจ กินยาฆ่าตัวตายอยู่ในห้องห้องนี้ แม้ว่าทางมหาลัยนั้น จะได้นิมนต์พระ มาทำพิธีปัดเป่าดวงวิญญาณ แต่ก็ไม่มีใครกล้าที่จะพากันไปนอนในห้องห้องนี้ แต่เรื่องราวมันก็ผ่านมาหลายปีแล้วล่ะ ได้ยินเล่าต่อๆกันมาก็เท่านั้นเอง เลยได้มาถามนี่แหละว่าเป็นยังไงมั่ง ทิพย์ก็เลยได้เล่าสิ่งที่เพื่อนได้เจอในวันแรกนั้น ให้กับเพื่อนคนนี้ได้ฟัง ซึ่งหลังจากนั้นเธอก็ไม่ได้อะไร เพราะตลอดเวลาที่เธอกับเพื่อนพากันไปนอนจบพักที่ในห้องนี้ ก็ไม่มีใครได้เจอได้เห็นอะไรแปลกๆอีกเลย นับตั้งแต่ที่พากันไปได้สร้อยพระจากหลวงพ่อที่วัดมา วันเวลาผ่านไป จนกระทั่งคืนนั้นครับ เพื่อนสองคนที่นอนอยู่เตียงเดียวกัน กลับได้พากันออกไปกินเลี้ยงวันเกิดของเพื่อนที่รู้จัก ไม่ได้กลับมานอนที่หอพัก มันก็เลยทำให้เหลือแค่ทิพย์กับเพื่อนอีกคน ที่นอนอยู่เตียงเดียวกันกับเธอ ต้องพากันมานอนในห้องสองคน ทีนี้หลังจากที่พวกเธอได้พากันไปกินข้าวเรียบร้อย ก็กลับมาที่หอพัก พอจอดรถเรียบร้อยก็เดินขึ้นบันไดไป จนเดินไปถึงหน้าห้องของตัวเอง พอเปิดประตูเข้าไปในห้อง ทิพย์กลับได้เห็นเงาดำๆคล้ายกับผู้หญิง เดินไปทางหลังห้อง ด้วยความสงสัยปนแปลกใจ ก็เลยได้พูดร้องถามออกไป ใครนะ ก้อยหรือพิมพ์ ในว่าจะไปกินเลี้ยงวันเกิดเพื่อนไม่ใช่หรอ ทำไมถึงได้มาเดินอยู่ในห้องแบบนี้ และทำไมพวกแกถึงไม่เปิดไฟวะ พอเธอพูดจบ เพื่อนที่ยืนอยู่ข้างหลัง ก็รีบเดินเข้าไปในห้องเปิดไฟให้มันสว่างพรึบขึ้นมา ทิพย์ก็เลยได้รีบเดินไปดูหลังห้อง อยากจะรู้ว่าผู้หญิงที่ได้เห็นเมื่อกี้เป็นใครกัน ทำไมถึงไม่มีเสียงพูดตอบกลับมาแต่อย่างใด แต่มันกลับไม่มีใครเลยสักคนเดียว มันก็ทำเอาทิพย์นั้น ถึงกับตกอกตกใจไม่ใช่น้อยครับ เธอก็เลยได้แต่บอกเพื่อนไปนะว่า ฉันไปอาบน้ำก่อนนะฉันง่วงแล้วฉันอยากจะนอน เธอคิดว่า อยากจะนอนหลับไปให้มันเร็วๆ จะได้ไม่ต้องมาเจอมาเห็นอะไรแบบนั้น ไม่นานทิพย์ก็อาบน้ำเสร็จ เธอก็เดินออกมาแต่งตัว ให้เพื่อนเข้าไปอาบต่อ ทีนี้พอแต่งตัวเสร็จเรียบร้อย ก็เปลี่ยนขึ้นไปนอนบนเตียงชั้นสองของตัวเอง ไม่นานก็หลับไป เพื่อนยังไม่ทันจะได้ออกมาจากห้องน้ำเสียด้วยซ้ำ แต่ทิพย์ก็ไม่รู้ว่าตัวเองนั้นหลับไปนานแค่ไหนนะครับ เพราะเธอรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาอีกที เพราะรู้สึกเหมือนกับว่ามีใครบางคน มาจับที่ข้อเท้าของตัวเอง ก็เลยได้ลืมตาขึ้นมาดู พอลืมตาขึ้นมาเธอก็ได้เจอนะครับว่า บรรยากาศภายในห้องของตัวเองในตอนนี้มันมืดมากๆทั้งๆที่ปกตินั้น เพื่อนก็จะเปิดไฟในห้องน้ำให้มันมีแสงสว่าง ไม่ได้ปิดมืดแต่อย่างใด แต่ทำไมค่ำคืนนี้ เพื่อนถึงปิดไฟไม่เปิดไฟห้องน้ำทิ้งเอาไว้ ทิพย์ก็มองนั่นมองนี่ไปนะครับ จนกระทั่งเธอ ได้เห็นเพื่อนมายืนหันหลังให้อยู่ข้างเตียงของตัวเองนี่เอง มันก็ทำให้เธอนั้นตกอกตกใจไม่ใช่น้อย รีบเอานาฬิกามาดูในทันที ว่ามันกี่โมงกี่ยามไปแล้ว ซึ่งพอได้ดูนาฬิกา มันก็เป็นเวลาเที่ยงคืนกว่าๆมันก็ทำเอาทิพย์นั้นถึงกับสงสัยขึ้นมานะว่า ทำไมเพื่อนถึงยังไม่นอน มันมายืนหันหลังนิ่งๆอยู่ตรงนี้ทำไมกัน ก็เลยได้พูดถามออกไป แก ทำไมถึงยังไม่นอนล่ะมายืนอะไรอยู่ตรงนี้วะ เพื่อนมันกลับยืนนิ่งไม่ได้หันหลังกลับมาตอบแต่อย่างใด เหมือนไม่ได้ยินในสิ่งที่ได้พูด มันก็ยิ่งทำให้ที่แปลกใจ ว่าจะลุกขึ้นมานั่งสักหน่อย แต่ร่างกาย มันกลับขยับเขยื้อนไม่ได้ซะอย่างนั้น ทิพย์จ้องมองดูเพื่อนอยู่แบบนั้น ในใจก็คิดแล้วแหละว่า เพื่อนไม่ปกติแน่แบบนี้ ก็เลยได้พูดถามออกไปอีกเพื่อความแน่ใจ แก ทำไมไม่นอน มายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะ ทันทีที่ได้พูดถามจบ อยู่ดีๆ เพื่อนกลับได้ค่อยๆหันหัวกลับมาหา ซึ่งเพื่อนหันมาแค่หัว ตัวไม่ได้หันมาด้วย มันก็ทำเอาทิพย์นั้น ถึงกับหัวใจเต้นแรงมากๆเพราะคิดว่าไม่ใช่เพื่อนของเธอแน่แน่นอนแบบนี้ ตัวเองน่าจะโดนดีเข้าให้แล้วแน่ๆคนอะไร จะสามารถหมุนหัวได้สามร้อยหกสิบองศา ถ้าไม่ใช่ผี เมื่อเธอได้คิดไปแบบนั้น ทิพย์ก็ถึงได้ร้องกรีดขึ้นมาอย่างดัง แล้วพอผู้หญิงคนนั้น ได้หันหน้ากลับมา จนมาอยู่ตรงหน้าของเธอ แบบตามองตา ใบหน้าจ้องมองกันอะไรแบบนั้น มันก็ยิ่งทำเอาทิพย์มั่นใจมากว่า ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่เพื่อนของเธออย่างแน่นอน ใบหน้าของผู้หญิงคนนั้น มันเป็นใบหน้าที่ขาวซีดอย่างกับคนไม่มีเลือดไม่มีเนื้อ ดวงตาของเธอแทบจะถลนออกมานอกเบ้าเสียด้วยซ้ำ ปากของเธอก็ขมบขมิบพูดอะไรบางอย่าง แต่นั่นมันก็ยิ่งทำเอาทิพย์ รู้สึกกลัวเป็นอย่างมากกว่าเดิม จนกระทั่งทุกสิ่งทุกอย่างตรงหน้าของเธอในตอนนี้ มันได้ดับวูบไป ทิพย์รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาอีกที ก็ได้เจอว่าตัวเองนั้นยังนอนอยู่บนเตียง ซึ่งภายในห้อง มันก็ค่อนข้างที่จะมืด มีแสงไฟจากห้องน้ำเปิดให้พอมีแสงสว่าง มันก็ทำเอาทิพย์นั้นถึงกับงงไปหมด ว่าเมื่อกี้ตัวเองได้เจอได้เห็นผีจริงๆ หรือว่าตัวเองแค่ฝันไปเท่านั้น เธอในตอนนี้ สามารถที่จะขยับเขยื้อนร่างกายได้ตามปกติ ก็เลยได้ผงกหัวลงมา ส่องดูเพื่อนว่าเพื่อนยังนอนอยู่เตียงข้างล่างหรือเปล่า เธอก็เห็นเพื่อนนอนอยู่เตียงข้างล่างตามปกติ แต่ใบหน้าของเพื่อนในตอนนี้ กลับมีสีหน้าที่ดูเยเก ยังกับว่าฝันร้ายอะไรแบบนั้นเลย แล้วอยู่ดีๆ เพื่อนที่นอนทำหน้าเยเกอยู่นั้น กลับได้ร้องกรีดขึ้นมาอย่างดัง มันก็ทำให้เธอนั้นถึงกับตกอกตกใจไม่ใช่น้อย รีบถามเพื่อนออกไปในทันทีว่า แกเป็นอะไรวะ แกฝันอะไรเหรอ หรือว่าแกฝันเห็นผี เพื่อนได้แต่พูดขึ้นมานะว่า แกลงมานอนชั้นล่างกับฉันเถอะ อย่าไปนอนข้างบนเลย มานอนด้วยกันมันอุ่นใจกว่า ทิพย์เองในตอนนั้น เธอก็รู้สึกกลัวไม่ใช่น้อยเหมือนกัน ก็เลยได้ตัดสินใจลงมานอนกับเพื่อนที่ชั้นล่างด้วยกัน แม้ว่าเตียงมันจะเป็นแค่เตียงสามฟุตก็เท่านั้นเอง แต่พวกเธอทั้งสองคน ก็พากันนอนด้วยกันได้ แต่ยังไม่ทันที่เธอ จะได้หลับเสียด้วยซ้ำครับ คราวนี้มันกลับได้มีเสียงคน พูดอะไรบางอย่างขึ้นมาเบาๆ มันก็ทำเอาทั้งสองสาว ถึงกับพากันตกอกตกใจเป็นอย่างมาก ก็รีบหันไปมองตามเสียงที่ได้ยินนั่น ก่อนที่จะพากันได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง เมื่อยืนอยู่ข้างเตียงนอนของพวกเธอเอง ผู้หญิงคนนั้นเธอยืนนิ่งๆ แล้วก็ชี้มือไปที่พื้น ทิพย์กับเพื่อน ก็รีบพากันหันไปมองตาม ก่อนที่จะได้เห็นผ้าดิบสีขาวๆตกอยู่ที่พื้น แล้วพอได้มองดูดีๆ ผ้าสีขาวที่ได้เห็นอยู่นั้น มันกลับชุ่มไปด้วยเลือดสีแดงๆมันก็ทำให้สองสาวนั้นถึงกับพากันร้องกรีดขึ้นมาอย่างดังอีกครั้ง จนพวกเธอ ได้แต่พากันนอนกอดกันกลมอยู่แบบนั้นไป แล้วก็พากันเผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ ตื่นขึ้นมาอีกที ก็คือตอนที่เพื่อนทั้งสอง พากันกลับมาที่ห้อง ทิพย์ถึงได้เล่าสิ่งที่ตัวเองได้เจอเมื่อคืน ให้กับเพื่อนทั้งสองได้ฟัง แล้วทีนี้ เพื่อนที่นอนอยู่เตียงชั้นล่าง ก็เลยได้เล่าสิ่งที่ตัวเองได้เจอได้เห็น ให้กับเพื่อนๆได้ฟังบ้างนะว่า ตอนนั้นเพื่อนก็นอนหลับไปแล้ว เพียงแต่ว่าอยู่ดีๆ กลับได้รู้สึกแปลกๆมันเหมือนกับมีมือของคนใดบางคน มาจับอยู่ที่ข้อมือ ก็เลยได้ลืมตาขึ้นมา แต่พอได้ลืมตาขึ้นมาเท่านั้นแหละ กลับได้เห็นมีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ข้างเตียง ตอนแรกก็คิดว่าเป็นทิพย์ คงจะเดินออกมาจากห้องน้ำและกำลังจะเดินขึ้นเตียงละมั้ง แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นเกิดยืนนิ่งๆ ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆเลยทั้งสิ้น เพื่อนก็เลยได้ลองถามออกไป ทิพย์ ทำไมเองไม่ขึ้นไปนอนล่ะ ผู้หญิงคนนั้น กลับค่อยๆได้หันหัวกลับมาด้านหลัง แต่มันเป็นการหันกลับมาแค่หัว ตัวไม่ได้หันกลับมาด้วยนะสิ มันก็เลยทำเอาเพื่อนนั้น ได้รู้แล้วว่าตัวเอง ได้เจอได้เห็นผีอยู่อย่างแน่นอน ก็เลยได้แต่หลับตา ทำหน้าเหยเกหวาดกลัวอยู่แบบนั้นไป จนกระทั่งได้มีคนมาพูดอยู่ที่ข้างหู ว่าทำบุญให้ด้วย ก็เลยได้ลองคิดขึ้นมาอย่างดังแบบนั้น วันนั้นทั้งสี่สาว ก็เลยได้พากันไปทำบุญที่วัด อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผีผู้หญิงตนนี้ บอกกล่าวเธอไป หวังว่าจะไม่ได้ออกมาให้กันได้เจอได้เห็นอีก ซึ่งทิพย์กับเพื่อนๆ ก็ไม่ได้ย้ายออกจากหอนี้ออกไปแต่อย่างใดนะครับ พวกเธอยังพากันใช้ชีวิตอยู่ตามปกติ จนได้มาเจอเรื่องหลอนอีกประมาณ สองสาม ครั้ง ซึ่งมีค่ำคืนหนึ่งเธอนอนหลับไปตามปกตินั่นแหละ มีเพื่อนๆมองด้วยกันอีกทั้งสามคน อยู่ดีๆ เธอก็รู้สึกมันมีอะไรเย็นๆมาแตะอยู่ที่หน้าผากของตัวเอง ก็เลยได้เอื้อมมือมาจับดู เธอก็รู้สึกว่าตัวเองนั้น ได้สัมผัสกับอะไรบางอย่างเย็นๆ และมันก็ดูเหมือนกับเป็นขาของใครก็ไม่รู้ เธอก็เลยได้ลืมตาขึ้นมาดู ก่อนที่จะได้เห็นผู้หญิงคนนั้น มายืนอยู่บนเตียงนอนของตัวเอง ทั้งทั้งที่เตียงนอนของเธอ มันก็อยู่ชั้นสองแล้วนี่นะ แต่ผู้หญิงคนนั้นกลับยืนอยู่ได้ ซึ่งมันก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่ง มันเป็นเหตุการณ์ของเพื่อน ซึ่งวันนั้นเพื่อนไม่สบาย ก็เลยได้กลับไปนอนอยู่ที่หอพักคนเดียว นอนไปได้ไม่นานนัก ก็มีคนเปิดประตูเข้ามา ก็เลยได้รู้สึกตัว ก่อนที่จะได้เห็นเพื่อนอีกคนเดินเข้ามา จากนั้นก็เห็นเพื่อนเดินไปเข้าห้องน้ำ เพื่อนคนนั้นก็พูดถามออกไปนะว่า ทำไมแกถึงกลับมาเร็วจังล่ะ ยังไม่ใช่เวลาเลิกเรียนไม่ใช่หรอ เพื่อนคนนั้นกลับไม่ได้พูดอะไร เอาแต่เดินเข้าห้องน้ำไป เพื่อนก็เลยได้แต่นอนมองดูอยู่แบบนั้น อยากจะรู้ว่าเป็นเพื่อนคนไหนที่กลับมาหอพักก่อน แต่รอแล้วรอเล่า เพื่อนคนนั้นก็ไม่เดินออกมาจากห้องน้ำเลยสักที จนตัวเองทนรอไม่ไหว ก็เลยได้ตัดสินใจเดินไปดูในห้องน้ำ แต่มันกลับไม่มีใครเลยสักคน เพื่อนคนนั้นก็เลยได้รีบออกมาจากห้องนั้นในทันที มิกล้าที่จะนอนอยู่ในห้องคนเดียวอีกต่อไป ซึ่งเรากับเพื่อนๆ ก็ได้แต่พากันทนอยู่หอนี้ไปจนกระทั่งได้ขึ้นปีสอง ก็เลยได้ย้ายออกจากห้องนี้ไปอยู่หอพักนอกดีกว่า ทิพย์กับเพื่อนๆ ก็เลยได้พากันย้ายออกไปอยู่หอพักนอก ไม่อยู่หอในอีกแล้ว เพราะเรากลัวจะได้เจอได้เห็นอะไรที่มันน่ากลัวแบบนั้นอีก และนี่ ก็คือเรื่องราวทั้งหมด